ที่ผ่านมาชีวิตเราอ่ะมันไม่กล้าทำอะไรก็คือกดเราไว้อยู่อย่างเงี้ย ครูก็มาแค่ทำให้เรารู้ตัวก่อนว่าเราจะสามารถเป็นอิสระขึ้นมาได้ยังไงแล้วพอเรามันเป็นอิสระค่ะอย่างอื่นมันถึงไปต่อได้แล้วแต่ละคนอ่ะมันมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่ไม่เหมือนกันเพราะว่าทุกคนมีฟรีวิล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดมาบนโลกใบนี้คุณจะเล่นสนุกทำอะไรก็ได้ เพราะนั้นครูอ่ะมาทำให้คุณอ่ะรู้สึกเป็นอิสระในการเล่นสนุกอยู่บนโลกใบนี้ พอคุณอ่ะรู้สึกสนุกกับการเล่นอ่ะคุณก็จะสร้างสรรค์คนนี้สร้างอย่างนึงคนนี้สร้างนึงด้วยความอิสระเสรีจากข้างใน และแต่มันเพียงแต่ว่าถ้าเราเอาคนที่เป็นอิสระมารวมรวมรวมกันไว้หลายๆคนอยู่ในกลุ่มนึงมันสามารถเกิดภาพใหญ่ได้ แต่เราไม่สามารถไปบังคับให้คนคนเนี้ย จะสร้างอะไรได้ตรงเนี้ยมันคือเหนือการควบคุมแต่ว่าเราอ่ะทำให้คนอ่ะรู้สึกเป็นอิสระ แล้วบางคนเนี่ยสมมุติว่ามีสิบคนมีห้าคนชอบเล่นสนุกอย่างหนึ่งกลุ่มหนึ่งอีกห้าคนชอบเล่นสนุกอีกอย่างหนึ่งก็ให้ก็สนับสนุนกลุ่มกลุ่มเนี้ยห้าคนเนี้ยเล่นกลุ่มนี้ ห้าคนนี้ไม่ได้สนใจเรื่องเดียวกับอันนี้ห้าคนนี้อยากเล่นสนุกด้วยกันก็ส่งเสริมกลุ่มนี้ให้เขาทำในสิ่งที่เขาสนใจร่วมกันให้เกิดสิ่งนั้นใหญ่ขึ้นแต่เราบอกไม่ได้ว่าวันนี้คุณกำลังอยากจะสนุกเรื่องอะไร เพราะนั้น เราอ่ะจะต้องรู้ว่าเรากำลังจะทำอะไร ถ้าเราอ่ะรู้สึก แล้วแต่ละปีอ่ะมันไม่เหมือนกัน เราถึงต้องมีเป้าหมายที่ใหญ่ที่ไม่ใช่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาถ้าวันนี้เราเป็นคนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันก็เป็นฟีลเหมือนไปร้านอาหารแล้วก็สั่งก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วก็บอกไม่เอาเอาอาหารอย่างอื่น มันก็สร้างไม่เสร็จสักทีหนึ่ง สร้างเป้าหมายใหญ่ที่สุดอ่ะมันจะดีกว่าเพราะมันก็คือมันจะใช้เวลาในการสร้างเหมือนสร้างบ้านหลังเล็กกับสร้างบ้านหลังใหญ่ใช้เวลาไม่เท่ากัน สร้างบ้านหลังใหญ่มีพื้นที่มากขึ้นสำหรับผู้คนหรือแม้แต่ตัวเราเองแต่สร้างบ้านหลังเล็กมันก็อยู่ได้แค่นี้ แต่ว่าถามตัวเราเองอะว่าเราอะอยากจะสร้างใหญ่หรือจะอยากสร้างเล็ก แล้วคนสร้างเล็กก็ต้องไปอยู่กับคนเล็กเพราะคนสร้างเล็กก็ไม่อยากอยู่กับคนใหญ่มันก็จะเป็นกฎแรงดึงดูดอะว่าแต่ละคนอะณเวลาเนี้ยเขากำลังจะสร้างอะไร จริงแล้วเรามาบนโลกอะเพื่อที่จะสร้างสรรค์ ให้ มันสนุกเหมือนเราลงมาเล่นในสนามเด็กเล่นไม่ได้เล่นให้ทนทุกข์ แต่จะเล่นให้สนุก แล้วเล่นต่อกันแล้วพาผู้คนมาเล่นด้วยกันอะเป็นยังไง ไม่ใช่ว่าพอมาเล่นกันแล้วก็ตีกัน พอมันตีกันมันก็ไม่สนุก พอมันไม่สนุกมันก็ไม่อยากเล่น แล้วมันก็อยากจะกลับบ้านแบบ ยังทำอะไรยังไม่เสร็จเลยเพราะมันไม่อยากเล่นแล้วก็ไป เล่นกับใครก็ไม่รู้ไง ก็ต้องหากลุ่มให้เล่นในโลกของก่อนที่เราจะกลับบ้านที่แท้จริงอ่ะ ครูบอกเลยคุณกลับไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าชีวิตเนี้ยคุณมีความสุขและสงบได้ยังไง ถ้าวันเนี้ยคุณยังใช้ชีวิตให้คุณน่ะมีความสุขไม่เป็น แล้วคุณน่ะยังใช้ชีวิตแบบข้างในสงบไม่ได้ มันกลับบ้านไม่ได้หรอกค่ะ แล้วคุณจะหนีทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเข้าไปอ่ะหาความสงบโดยที่ไม่ข้องเกี่ยวกับผู้คนก็ไม่ได้ เพราะพลังงานมันจะต้องมีการถ่ายเท มีการเชื่อมต่อกันเป็น connection จะต้องเป็นเครือข่ายการสร้างเครือข่ายความสุข ไม่ใช่ว่าจะไปเห็นแก่ตัวมีความสุขอยู่คนเดียว ถามว่าแล้วมันได้ไหมถ้าฉันจะมีความสุขอยู่คนเดียว ได้ แต่ว่าระดับพลังงานของคุณก็มีหย่อมหนึ่งแค่นี้ไง แต่ถ้าคุณสร้างความสุขแบบมหาศาลเป็นมวลรวมยกแผงขึ้นมาล่ะ มวลรวมก็จะใหญ่ขึ้นแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้คุณอยากเล่นเลเวลไหน อืม